อ่ะสวัสดีครับอยู่กับเกม Minecraft ครับผมวันนี้ผมจะมาสอนอะไรอย่างครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเข้าแบบก่อนแป๊บนึงโอเคครับผม ผมจะมาสอนสร้างพลุครับผมเหมือนพี่เต้ เจ เค ครับผม ให้สร้างแบบนี้ครับผม เหมือนเต้ เจ เค เลย วิธีการสร้างพลุ ให้ดูได้ผมเต้ เจ เค เปียบครับผม ให้ วาง น้ำครับผม ให้ให้วางน้ำผม ให้วาง ครับผม เครื่องทำพลุ แล้วก็ ปุ่ม ที เอ็น ที อันดับแรก ที เอ็น ที ไง ทำได้โทรศัพท์ต้องทำได้ดิเออ กดไป นี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเลยกัน เย้ เย้ลอยท้อง ไหม อีเย่ดีใจ ทำไม เอาไม่ครับผมสนุกดีอ่ะ เออ เป็นการสอนที่ว่าดีมากครับผม ดีเจ๋งครับผมเจ๋งไปเลยเอ้ยลงลงน้ำพุแล้ว เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันเย้ เย้ ก็สอนสร้างพลุนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ